เมืองค่ะ
จิดากา
จิดาภา
จิดาภามีปัญหาอะไรจ๊ะ
ก็ไปฝากครรภ์ตอนเดือนหนึ่งแล้วก็หมอเขาบอกว่าการหายใจของ
เด็กไม่ดี
บุตรค่ะช้ากับเราหมอเขาก็ทำให้
เด็กในท้อง อาการผิดปกติ หมอเลยแนะนำ
ค่ะหมอเขาก็เลยหมอเขาก็เขาเรียกอะไรนะเขาขูดมดลูกให้เลย
ว่าให้เอาออก เขาก็จัดการเลย
ใช่ค่ะ
ท่านเทวดา เด็กก็เลยแท้งไปโดยหมอจัดการ เนื่องจากเด็กไม่ปกติ ยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ย อยู่ด้วยเลยนั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนแหละท่านหนา ยังอยู่กับแม่ตลอดเวลา
ส่งผลหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ติดขัดสนกันนั่นแหละหนอ ความทุกข์ใจก็มาเยือนพอ นี่แหละหนอถ้ามีเด็กแล
งานเงินไม่ดีเลยติดขัดทั้งหมดถูกโกงอีก
ค่ะ รับเหมาก่อสร้างก็ถูกโกง
ขอ ให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดเลยท่านเทวดา
เด็กกี่คนท่านเอ๋ย
หนึ่งคน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ถ้าหนึ่งคน15 วันนั่นแหละครับ
พร้อมเมื่อไหร่
วันที่5พฤศจิกา
มาพร้อมกันเหรอ
พี่สาวค่ะ
อ๋อพี่สาวพร้อมกัน5 พฤศจิกาเดือนหน้าเลย
ลูกสาวปิดเทอม
เด็กชื่ออะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบค่ะเพราะว่าหมอ
ไม่ทราบเลย
ค่ะ เพิ่งได้เดือนหนึ่ง
ค่ะหลวงตา
เธอชายหรือหญิง
เป็นผู้หญิงค่ะ
เธอเป็นหนึ่งหญิง
ค่ะ
ตายเอง
ค่ะ
อ่อนแอ
ค่ะ
หมอเลยขูดฆ่าเลย
หนูก็ว่าหนูไม่อ่อนแอนะ
แต่หมอมัน
หมอมันน่ะคิดว่าหนูอ่อนแอหนูจะไปหักคอหมอ
อย่าไปไม่ยุ่งกับมันเอาเป็นว่าไหนๆก็ตายแล้วไปเกิดใหม่ดีกว่า
เป็นหมอวินิจฉัยผิดอย่างเงี้ยคงก็ตายฟรีเลยหลวงตา
แล้วหมอเขาพูดว่าไงวะ
หมอเขาบอกว่าเขาให้หนูดูจากที่คอมใช่ไหมคะคือการหายใจของหนูว่าปกติ
คอมพิวเตอร์มันเสียเปล่า
ใช่หลวงตา
ไม่ไฟมันไม่ตกทุบทุบตับตับทุบทุบตับตับเลยเห็นว่าหัวใจไม่วิ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
เชื่อมได้แล้วเราปกติเปล่าตอนนั้นอ่ะ
แม่หนูเดา
ก็ คือก็ปกตินะคะ
ปกติแล้วมันจะไปรีบไป
หนู
มัน
ก็มีสะเนี่ยหมอที่สิงห์บุรีนะคะคือหมอที่เก่งเลยคุณหมอศิโรจน์นะคะเพราะว่าตอนนั้นก็สนิทกับคุณจิ้งหรีดขาวที่เป็นนักร้องไงเขาก็แนะนำให้ไปว่าเป็นหมอสูที่เก่ง
เราก็ถือว่าโชคไม่ดีแล้วกันไปเจอหมอ
ค่ะ
เริ่มใหม่
ใช่ค่ะหลวงตา
ชื่ออะไร
ชื่อดาวมายุรีค่ะ
ดาวมยุรี โอเคดาวมยุรีณเวลานี้กินอะไรบ้าง
น้องดาวเหรอคะ
น้องดาวกินอะไร
น้องดาวกินสลัดทูน่าค่ะ
สลัดทูน่า โอเค
อยากวุ้นเส้นนะหลวงตาคะ
ที่เดียวพอ ฮะที่เดียวพอ
ทำไมคนอื่นได้ตั้งเยอะหนูได้อันเดียวอะหลวงตา
เอาพูดมาอีกสักหนึ่งรายการแล้วกัน
แล้วก็จะกินยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำ
ยำวุ้นเส้น
ค่ะ
ใส่กุ้งหรือรวมมิตรคะ
ใส่กุ้งค่ะ
ใส่กุ้ง
บวกกุ้งด้วย
ค่ะ
กุ้งแห้ง
กุ้งสดค่ะ
อ๋อ
ตัวโตนะหลวงตา
โอเคโอเคนึกว่ากุ้งแห้ง
ตัวโตนะ
โอเค
กินแล้วจะสมองจะได้เต็มนะหลวงตานะ
โอเค อ่ะ
แต่ไข่ไม่กินนะคะไข่อ่ะ
ได้แล้วสองอย่าง แนวเธอเลย
ถ้ากินก็กินไข่ต้มค่ะ
เพิ่มไข่ต้มหน่อยไหม
ค่ะ
ไข่ต้มโอเค น้ำหนมเซเว่น
ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ชุดลาย
ถ้าชื่อดาวไม่อยู่ดีก็คงไม่ได้แต่นะหลวงตาแล้วต้อง
เหรอเขาเป็นชุดอะไรวะดาวมยุรีคือใครวะ
นักร้องนักร้อง
นักร้องเหรอ บอมบอมแบมแบมเปล่า
ค่ะ
รู้เปล่าเธอรู้จักเขาเหรอ
รู้จักค่ะ
แฟนคลับเหรอ
ไม่ค่ะแต่แบบก็รู้ดาราไอ้นักร้องทั่วๆไปค่ะ
ไปหาชุดเด็กให้เขาหน่อยแต่ไม่โป๊
ค่ะ
ค่ะ
บูบูบาบาบได้
ค่ะ
ตามนี้หนึ่งชุด
รองเท้าบูทเลยนะหลวงตานะส้นสูงสีดำมาหลวงตา
พร้อมขึ้นเวที
ค่ะ
โอเค
เอาไม้ด้วยนะคะ
ชุดดาวชุดดาว
ค่ะ
ตามนี้
ไม้พร้อมลำโพงค่ะ
ปล่อยสัตว์ ไม่หนึ่งชุด
ค่ะ
ไม่เด็ก
เอาปลาไหล10 ตัวกับกบ2 ตัวพอแล้วค่ะ
หลายสิบกบสอง
ค่ะ
โอเคสังฆทานหนึ่งชุด
ค่ะหลวงตา
วันที่5 เดือนหน้าพฤศจิกาเจอกัน
พฤศจิกา
ค่ะ
ขอให้ได้ไปเกิดแล้วไม่ตายแล้วหมอวินิจฉัยไม่ผิด
จ้าหลวงตา
ตามนี้
จะเกิดใหม่นะหลวงตานะจะไปเป็นนักร้องใหม่นะ
ไปอยู่กับที่ โอเคโอเค
คงไม่ต้องมาตายคาที่อย่างเงี้ยนะหลวงตา
บางทีเนี่ยนะไอ้มอนิเตอร์มันจะเสียเปล่าก็ไม่รู้ตุบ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 
ได้หลวงตา หนูก็ว่าหนูปกตินะ
ยังโรงพยาบาลเก่าเปล่าวะ
ไม่ค่ะ
โอเคอย่าไปพูดชื่อโรงพยาบาลเดี๋ยวมันมาฟ้องเราอีก
ของ
อุปกรณ์มันมาตรฐานหรือเปล่า
คือหมอเขาเป็นหมอดังเลยนะคะหมอสูของ
หมอดังโอเคหมอโอเค วันนั้นไฟฟ้าอาจจะตกก็ได้ตุบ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 
ก็ไม่รู้เลยท้ายก็ตายแล้วเนาะหลวงตา
เรื่องเด็กนี่ต้องอะไรอ่ะต้องวินิจฉัยละเอียดหน่อยคนตายทั้งหนึ่ง
แล้วทำไมแม่ไม่ไปหลายโรงพยาบาลมั่งอะเผื่อไปโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งมันเครื่องไม่พังอะ
ไม่ไปเช็คที่อื่นบ้างอ่ะ
ก็ไปแบบเอกชนเลยนะคะโรงพยาบาลเอกชน
ไม่อย่าไปเชื่อโรงพยาบาลเดียวไม่ไปเชื่ออื่นเพราะลูกเราเนี่ยเราอยากได้ลูกก็เปล่าอ่ะ
จากที่เขาคนละหมายถึงว่าไปจาก
ได้ลูกเราก็บอกว่าอาเคหมอเอาข้อมูลมานี่เดี๋ยวขอไปตัดสินใจก่อนอย่าพึ่งออกมาเลยแล้วก็ไปโรงพยาบาลอื่น
ก็เขาให้เราดูจากหน้าคอมเลยไง
อย่าไปเชื่อมันเด้อ
ว่าการหายใจของเด็กที่ก้อนเลือด
ก็ไม่เป็นไรบอกว่าโอเคตอนนี้แม่ยังปกติอยู่เด็กยังไม่ตายทันทีไปโรงพยาบาลอื่น
แต่ตอนนั้นหนูก็อายุเยอะค่ะ30กว่า ตอนที่ตั้ง
30 ไม่เยอะหรอก40ก็ยังมีลูกได้เลย
ครรภ์เขานะคะ
เป็นว่าถ้ารักลูก แล้วก็สมัยนี้ต้องเช็ค อย่าไปเชื่อคนเดียวปากเดียวไม่ได้ ไปโรงพยาบาลอื่นใช่ไหม
ค่ะ
เช็คดูอีกทีหมอเห็นตรงกันโอเค
ค่ะ
ก็ตามนี้
หนูก็จะยอมรับเหตุผลนั้นนะ
ใช่ต้องมีหลักฐานหลายหลายฝ่ายไม่ใช่ปากเดียวเสียงเดียว
ค่ะ
ก็ถือว่า เป็นชะตากรรมไปแล้วกัน
เขาตายแล้วนะหลวงตาตายเรียบร้อยแล้ว
ก็ดีแล้วไง ขอให้ชาติหน้ามาเกิดแล้ว จอมอนิเตอร์ดีโรงพยาบาลดีหมอมีสติ
เอาจริงๆก็อย่าไปเจอหมอเลยดีกว่าหลวงตาเสี่ยงตายอีกนะ
อ๋อถ้าเจอหมอมีโอกาสตายเหรอ
โอกาสตายอีกแล้วหมอมันพลาดเดียวหลวงตา
หมอไม่ค่อยจะ เดี๋ยวก็
พาแม่ไปคลอดในป่าเองเลยนะหลวงตานะไม่ต้องเจอหมอเลย
ใช้สติหน่อยแล้วกันทุกวันนี้เนี่ย คนไข้ตายเยอะนะ ใช่เปล่าหมอยังตายเลย ไม่เป็นไรเรื่องเริ่มใหม่ตามนี้ไปได้
หลวงตา
บ๊ายบาย
เดี๋ยวหนูลาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี
หลวงตา
ดาวมยุรีสาธุลายต่อไป